หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ วันนี้ชีวิตของคุณจะผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปได้อย่างไร ถ้าหากว่าใครกำลังมีปัญหาอะไรในใจอยู่ค่ะ ลองอธิษฐานดูนะคะ สิ่งนี้จะเป็นกำลังใจให้กับคุณในวันนี้ได้ค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของเราในวันนี้ค่ะ เราอยากที่จะพัก อยากจะเป็นตัวของเราเอง เรากำลังหาตัวตนของเรา อยากจะสนุกกับการใช้ชีวิตที่สำคัญ ใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มีความกังวลใจ มีความกัดกลุ้มใจ กังวล แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสุขค่ะ การที่เราจะได้เป็นตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่เราโหยหามากๆ และเรากำลังที่จะค่อยๆตามหาสิ่งที่เป็นตัวเอง ง่ายๆเลยค่ะ แค่เพียงเราอนุญาตตัวเองให้ทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ได้ลองสนุกกับอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆตัว ความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปสัมผัสสิ่งนั้นดูค่ะ บางครั้งบางทีเรื่องง่ายๆที่อยู่รอบๆตัวค่ะ อาจจะทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้นมาได้ แค่เพียงเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเราค่ะ อนุญาตให้เรานั้นได้พักสักนิด ลองอนุญาตให้เรานั้นได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่มันง่ายๆ แล้วเราจะได้เจอตัวตนที่แท้จริงของเรา เราจะได้เจอความสุขเล็กๆน้อยๆที่มาเติมเต็มหัวใจของเราให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในวันนี้ได้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ